1 วันพันเหตุการณ์ค่ะนะคะทักมาถามกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ใช้วีซ่าแต่งงานค่ะ อยู่ที่ประเทศจีนนะคะ แต่เบื่อแล้วค่ะไม่อยากเป็นแม่บ้านนะคะ อยากทำงานหาเงินนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานทำได้หรือไม่นะคะ ตอบค่ะทำได้นะคะทำได้แน่นอนค่ะ แต่คุณจะต้องยกเลิกวีซ่านะคะ แต่งงานนั้นซะก่อนและเดินเรื่องการทำวีซ่าทำงานแทนนะคะค่ะต้องเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ไม่สามารถจะใช้วีซ่าแต่งงานในการทำงานได้ เพราะคุณทำงานคุณจะมีรายรับแล้วนะคะ คุณไม่ได้รับรายรับจากสามีคนเดียวและ คุณจะมีนายจ้างแล้ว คุณต้องเดินเรื่องให้ถูกต้อง จีนไม่สามารถถือวีซ่าซ้อนกัน2ฉบับนะคะ อยู่ในเล่มเดียวกันได้ ถ้าคุณตัดสินใจจะทำงาน ต้องยกเลิกวีซ่าแต่งงานซะ แล้วเดินเรื่องนะคะ เอกสารใหม่หมดนะคะ ในการนะคะทำวีซ่าทำงาน แต่ในกรณีนี้ไม่ต้องมาสแกนลายนิ้วมือแล้ว เพราะคุณเคยเก็บลายนิ้วมือไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตอนทำวีซ่าแต่งงานนะคะเดินเรื่องเอกสารให้ถูกต้องใช้วีซ่าให้ถูกประเภท เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะหากตม.นะคะเขามองนะคะว่าคุณเข้าไปด้วยเหตุผลอะไร ใช้วีซ่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ บางคนนะคะลักเป็ดลักไก่นะคะ ชอบแอบแอบอะไรแบบนี้นะคะทำผิดระวังนะคะตม.จับได้นะคะ แล้วคุณจะมีปัญหาระยะยาวซึ่งแก้ยากมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะจาก Nihao China ค่ะ คิดถึงเมืองจีนคิดถึงเรา Nihao China ค่ะ